สวัสดีค่ะเอาสวัสดีทุกคนยังคะ สวัสดีครับหรือยัง พี่น้องพอดีอั่นพาลูกๆนะคะ มาอ่า มาทะเลไกลบ้านเนาะค่ะเนาะประมาณ ประมาณสิบ อ่า สิได้เฮ็ดเป็นคลิปไปเนาะค่ะประมาณสิบสิบสองสิบสามนาทีค่ะ จากบ้านมานะคะเนาะ อ่าค่ะแม่รถแม่รถอ่า ลงไลฟ์นี่แล้วอ่า ทุกคนอาจจะเพิ่งจั่งจั่งสิมาเห็นเพราะว่า เป็นช่องที่แบบว่าอ่า เพื่อนๆคนไทยมาติดตามน้อยเนาะค่ะเนาะก็มาเฮ็ดไว้ถ้าเป็นคลิปเป็นการเคลื่อนไหวของช่อง เนาะค่ะเนาะอืม สวยบ่พี่น้องไฮไลต์ไฮไลต์ <laughs> ไฮไลต์ไฮไลต์ ดูนะคะจะซูม ซูมความสวยความใสให้ดูนะคะ เออ อยากต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอ แต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินแกล้ง แกล้งเราเธอว่าหรือเปล่า ทำไมนะต้องห้ามรักกัน ความเหมาะสมนะหรือที่ยืนยาว ถึงในใจมันค้าง สุดท้ายต้องยอมจำนน ก็ถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่ได้พบกับเธอสักหนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป เกิดชาตินี้อย่าได้พบเจอ เกิดชาติหน้าค่อยฝันกันใหม่ วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดิน แยกเราไกลกัน คนรักกันยายฟ้าดิน ถึงไม่เข้าใจ โอ้ยสวัสดีสามล้านสามร้อยล้านดวงใจนะคะโอ้ยมีมีหองหน่อยนะพี่น้อง มีหองน้อยไหลมีน้ำหองน้อยไหลลงมาลงทะเลนะคะ อืม ห่องน้อยไหลลงมาทะเลนะคะ สวัสดีสัมปะปี แม่จ๋าขาเลาะลูกชายนะคะ สุดที่เลิฟแล้วก็พี่จ๋านะคะ ขอบคุณนะคะ สี่ร้อยล้านดวงใจนะคะ มีห่องน้อยด้วยทุกคน โอ้ยนนนนนนห่องมันมาจากทางโน้นนะคะห่องนะคะห่องมาจากทางโน้นนะคะ ไหลมานะคะ ไหลมาทางนี้นะคะ มาดูความสวยงามของทะเลบ้านแม่รถนะคะ ทุกคนเบาๆหลายเจ็บคอนะคะ มันสวยเกินไป <laughs> คุณแม่ คุณแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยห่องน้อย <laughs> ห่องน้อยนะคะ มันไม่มีปลานะคะห่องน้อย เดี๋ยวแม่รถสิพา เดี๋ยวว่างๆจะให้สามีพาไปไปตกปลานะคะว่ามันเป็นกิจกรรมที่พวกเราชอบมากนะคะ สามีชอบตกปลานะคะ เมียชอบตกเบ็ด <laughs> อุ๊ย อะไรนี่ คือมีเศษอัน อ๋อ เศษสาหร่ายนะคะ มันเป็นสาหร่ายทะเลนะคะ นี่นะคะ มันเป็นสาหร่ายทะเลนะคะ คลื่นลมคลื่นลมมันพัดพาเอามาเข้าฝั่งนะคะ ไม่ต้องไปตกใจ โอ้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 พี่น้อง อืม นี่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 สาหร่ายมันก็จะมานะคะ อืม สวยงามนะคะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ บ่าวแกรนกรีดกรีดกรีดบ่าวแกนบ่าวแกนบ่าวแกนจ๋าเธอดูนี่สิจ๋าเราน่าจะมาเดินเคียงคู่ กันไหมกับสาสามขึ้นร้อยนะคะสามขึ้นร้อยนะคะ อืม จะเป็นยังไงไม่โหลด
Mamma, ma non fa niente se mi si sono bagnate le scarpe.
ไอ้เป็นโอ้โอ้โอ้ยอย่ามาใกล้กล้องลูกอย่ามาใกล้กล้องแม่กำลังจะจีบบ่าวหนูหนูหนูอย่าหนูโอ้ย my god นี่นะคะ ปกติแม่รถก็จะมา อันเอาดากมาตากแดดตรงนี้นะคะแม่รถก็จะใส่บิกินี่นะคะ ใส่ทีสติงนะคะ แล้วก็แม่รถก็จะนอนเพอเวอร์ตรงนั้นนะคะ ก็ดากตากแดดนะคะ อืม สร้างเสียงหลายสัตว์เอ้าสร้างเสียงอย่างคะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ คุณแม่ค่ะเลาะคุณคุณแม่อย่าเว้าจังสันนะคะ ไม่เอานะคะ คุณแม่ห้ามเว้าจังสันนะ รู้โตลูกเนี่ย <laughs> อุ้ยลูกอือันนี้น่าจะแชะภาพได้เนาะ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปไหนนะเพื่อนเพื่อนมาเบิ่งมาเบิ่งทะเลอันแสนสวยงาม อันนี้เป็นทะเลของแม่รถแม่รถรวยนะคะ เป็นทะเลของแม่รถ <laughs> จะพูดอะไรก็ได้นะ <laughs> อุ้ยสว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 ยพี่น้อง พี่น้องจ๋าพี่น้อง พี่น้อง สวยสวยค่ะสวย นี่ เธอคือถือกล้องดีๆ มันควาย <laughs> อ๋อทำไมกล้องฉันควายอ่ะ อ้าเพนสีโอ้อุ้ยสวยมากเลยทุกคนเบิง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 นะฮะ เบิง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 เออทำไมกล้องฉันควยอ่ะเธอฉันอุตส่าห์หย่างตั้งดี รัฐาสวัสดีนะจ๊ะหนูรัฐาสวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะมาอย่างทะเลทุกคนมาอย่างทะเลอุ้ยทำไมมันมีฟองอ่องหล่องขึ้นมาอย่างนี้คะ โอ้ทะเลไม่น่าจะสกปรกทำไมมีฟองอ่องหล่องใครมาสาหัวอยู่แถวนี้ ไม่แน่มันก็อาจจะมีแบบว่าปลาสลงปลาสลาม มีไหมทุกคนคาดว่า ไม่น่าจะมีเนาะเออ ไอ้ลูกสาวนะคะ สวัสดีค่ะหนูสวัสดีค่ะค่ะ มาดูคุณพ่อคุณพ่อเยอะแยะเลยค่ะวันนี้คุณพ่อคุณพ่อเยอะแยะมากเลยนะคะ เออเดี๋ยวจะ อู้สวยงามสวยงามทำถ่ายตื่นเต้นเบงสันพี่น้องมองป้าขี่คอยหลกแถวนี่มาเบิ่งห่องน้อยอู้ดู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 พี่น้องห่องน้อย มันมีปลาไหมคะ มันมีปลาไหมคะ ไม่อู้สวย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  ทำไมห่องน้อยมันเป็นอันพริ้วริ้วรอยสวยจังเลยดูซิ ทุกคนเหมือนทำวาดเอาไว้เลย หรือว่ามันขีกระเดียน หรือว่าหอยขีกระเดียนทะเลพี่น้องทำไมมันเป็นห่องห่องสวยงามอย่างนี้คะ อันนี้ฉันก็ไม่รู้นะคะฉันเดาเอา ปิดกันนะแม่สันเอาปิดกันอย่างเบาแกนจะขึ้นมาแซงข่อยอู้มาจับเบิ่งสิอ้ายมันไม่ใช่ฉีกกระเดียนนะมันเป็นคลื่นทะเลนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันสวยงามเกินไปนะคะ อืม
Lavare la mia.
ดูทะเลนะโคตรสวยเลยทุกคนนี่นะ ตรงนี้แม่เราจะชอบแบบมาลอยน้ำนะคะมาลอยน้ำใส่บิกินี่มาลอยน้ำนะคะ อืม เอ่ออย่างเฝ้าอย่างเนี่ยมันจะไม่เห็นความสวยงามนะคะ สวัสดีพี่อีทโอนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเอ่อช่องช่องใหญ่นะคะ มีคนติดตามห้าแสนกว่าคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณที่การกดไลค์โอ้ my god สวยมากค่ะ ใครบอกว่าสวยกดหนึ่งนะคะ กดหนึ่งมาให้แม่รถด้วยนะคะ กดหนึ่งใครบอกว่าทะเลของแม่รถสวย มันเป็นทะเลของแม่รถไม่ใช่ทะเลของทุกคนนะคะ วันนี้มันเป็นทะเลของแม่รถ ใครใครบอกว่าสวยกดหนึ่งค่ะ กดหนึ่งนะคะ กดหนึ่ง เอ้าทำไมเวลาฉันย่าง โทรศัพท์ฉันข่วยอ่ะ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฉันต้องเฝ้าย่างค่ะ นี่นี่นี่แม่รถเวลามาก็จะมาเอาดากมาตากแดดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็มานอนตากแดดโอ้รัฐาน่ารักที่สุดรัฐาน่ารักที่สุด เดี๋ยวเราจะให้รางวัลรัฐานะคะเอ่อแล้วทีเนี้ยพอพอมันฮ้อนแห้งๆนะเวลาเอาดากตากแดดอะไรเงี้ยฮ้อนแห้งๆไม่เราก็จะย่างขึ้นมาบนตรงนี้นะคะ มันก็จะมาเห็นความสวยนะคะไม่เราก็จะเอาดากมาหย่อนลงตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งให้ทะเลนะคะ ให้ทะเลซัดดากให้มันให้มันเย็นห่วยห่วยนะคะ เราแบบว่าลดความร้อนในตัวนะคะ อันนี้อันนี้ ทำไมสันเห็นจอมืด เอ้าจอมืดเหรอเธอ เอ้าแสดงว่าแบตฉันจะหมด เอาหนูไม่เล่นอย่างนั้นนะคะ ไม่เล่นอย่างนั้นหนูไม่เล่นอย่างนั้น มาดูความงามนะคะ อลังการทำไมทำไมสันเห็นจอมันมืดวะสันเอ้า โอ้ยอันกล้องดับเลยเอ้าเธอทำไมกล้องฉันดับอ่ะ ดับเหรอทำไมของฉันมันไม่ดับอ่ะ ทะเลมืด เอ้ามันเกิดอะไรขึ้น What happened อ่ะ What happened? What happened? Oh my god ฉันอยากให้พวกเธอเห็นอันเนี้ยฉันอยากให้พวกเธอเห็นทะเลอะทะเลแบบ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอากล้องไปจุ่มน้ำแป๊บหนึ่งถ้างั้นแสดงว่ามันร้อนถ้ามันก็แบตเตอรี่หมด โอ้เธอพวกเธอเห็นหรือเปล่า พวกเธอเห็นความสวยไหมอะพวกเธอทำไมทำไมทะเลฉันมันหลงไปขนาดนั้นนะมันหลงแบบอ๋อทำไมทะเลฉันมันน้ำมันน้อยโพดอะทุกคนปกติมันจะเออเลอขึ้นมาข้างบน เนี่ยนะคะ ปกติน้ำจะเออเลอขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะแม่รถก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ น้ำมันมันจะเต็มตรงนี้นะคะ พอมาปีนี้มาเบิ่งนะถ้าเธอมาเบิ่งเนี่ยเห็นไหมน้ำเฮ็ดจงโลงไปเลยน้ำมันไปใส่หมดทุกคนอ๋อแล้วทำไมแม่รถเห็นนะ เห็นนะ แมนกล้องเธอไม่พร้อมทั้งควยทั้งมืดเอ้าเหรอ โอ้ยไม่เห็นอย่างเลยเหรอทุกคนทำไมเป็นอย่างเงี้ยโอ้ยเห็นหรือเปล่าเห็นแม่รถไหมเนี่ย โอ้ยเห็นหรือเปล่าทุกคน ใครเห็นกดหนึ่งค่ะ ใครเห็นกดหนึ่งนะคะ ใครโอ้ยเธอ แบตฉันก็จะหมดดำปีแล้วไม่รู้ประสันเอ้าทำไมมืดแต่โอ้แสดงว่า แสดงว่า YouTube เขาไม่ให้เขาไม่ให้แม่รถผ่านนะคะ ภาพหายแม่ไม่จ่ายค่าไฟ <laughs> คุณลูกจ๋าโอ้ทำไมมันเป็นแบบนี้ What happened ฉันอุตส่าห์จะให้แบบว่า โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแบบว่า Oh my god my god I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  need I need everybody to look at my sea นะคะ my sea ก็คือทะเลของฉันอะไรเงี้ย แล้วก็แบบอยากให้เห็นความสวยแล้วทำไมมันมืดนะคะ ทั้งจอมืดทั้งข่วยนะคะ Oh my god what happened to my my กล้องนะคะ What happened to my กล้อง โอเค เอ่อ เอ่อ ถ้างั้นก็จะเดี๋ยวเป็นเป็นถ่ายคลิปไปให้ชมก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า เออมัน โอ้ยไม่รู้ว่าจะ explain แบบไหนอะค่ะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไปก็แล้วกันนะคะ ทุกคนถ้างั้นก็แค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ มันเกิดอะไรอะมัน แต่ว่าเอาทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมแสดงว่า YouTube ปิดกั้นมันจะปิดกั้นทำไมในเมื่อทะเลมันสวยอะเออทำไมไม่ปิดกั้นเสียงคนพูดน่ะ Oh my god, what happened? I want to explain what happened. Explain to me, explain to me. Oh my god, I had the F have very nice view, but nobody see me. Oh my god, I want to cry, I want to cry นะคะ I want to cry. โอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ผู้สาวกับผู้บ่าวก็มากอดกัน พวกเธอเห็นหรือยัง อ๋อได้ยินเสียงเหรอคะ โอเคสัมปปีบอกได้ยินเสียง Oh my god แล้วทำไมทุกคน เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวลองขึ้นใหม่ไหมทุกคน โดนปิดกั้นหรือเปล่าหรือว่า หรือว่ามันควยเกินไปคะ เสียงชัดนะครับ <laughs> โอ้ยแม่ข่อยอ่ะลูกอย่าพึ่งนะ ลูกลูกหนูหนูหนูอย่าพึ่งแบบว่า เอ่อแบบว่าอัน ไม่เคารพแม่ไม่เอานะหนูนะไม่เอาโอ้ไม่ก็ฉันอยากจะถ่ายตรงนี้ให้พวกเธอดูจังเลยอะโอ้งามมากเลยอะเออบ่ได้ยินบ่ได้ยิน อัน I want to เปิดดากนี้ <laughs> โอ้ทุกคนโอ้ what I have to do อ่ะโอ้อะโอ้ยซอยค่อยแน่ พี่น้องซอยค่อยแน่ โอ้ยฉันอยากให้พวกเธอเห็นมากเลยเธอ เดี๋ยวถ้างั้นฉันจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปโอ๊ยเห็นภูซ่าเด้งขึ้นมาว่าภูซ่า on สดทุกคนบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไม่ลดนะจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอหลังต่อจากตรงนั้นไปนะคะ โอเคไหมคะบ๊ายบาย to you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  อีหยัง to you กลัวเสียงไม่ลดอีหยังอ๋อพี่พี่ยูกลัวเสียงไม่ลดเออน่าจะใช่หรือเปล่าโดนปิดกั้นหรือเปล่าคะทุกคน โอเค thank you so much นะคะ everybody everyone นะคะแปดแสนล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะแม่รถโอ้พี่นาวากรี๊ดกรี๊ดน้องโตเตน้องโตเตสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะเอ่อขอสวัสดีที่มารับชมช่องใหญ่นะคะ มีคนติดตาม ห้า ล้าน ห้า ล้านคนนะคะ เออ แล้วก็มีคนมาดูประมาณ ห้าแสนคนนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ โอ้ยเสียดายมากเลยค่ะมืด ทั้งจอมืดทั้งข่วยนะคะ โอ้ยอ๋อหรือว่าไม่รถพูดคำว่ามันอันมันข่วยมันอันจอมันข่วยอะไรอย่างเงี้ยมันข่วยอะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่นะแม่ว่าโอ้ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่ โดนปิดกั้น โดนปิดกั้น เออโดนปิดกั้นไม่รู้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น หนูรัฐาจ๋าอืม โอเคบ๊ายบายนะโอ้ยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปให้ดูนะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเอาลงจังใดพี่น้องลงจังใด พี่น้องบอกให้แน่ลงจังใดโอ้โอ้ยลงจังใดพี่น้อง